กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป็นหม่ำเนื้อกับไส้กรอกอีสานเนื้อ พ่อแม่พี่น้อง ปกติจะเป็นไส้กรอกอีสานเป็นหมูเนาะพ่อแม่พี่น้อง อู้ย ต้องจิ้มพอแล้ว ส้มดีขนาด เอามาผ่อตังในกันดีกว่าเนาะ ไส้กรอกอีสานเนื้อ โอ้ จิ้นเน้นๆ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ส้มครับ เหมือนกันพ่อแม่พี่น้อง เหมือนกันกับหม่ำเดี้ยเลย ไส้กรอกเนื้อส้มกว่า พ่อแม่พี่น้อง รสชาติเหมือนกันเด๊ะ โอ้ ลำแต๊ลำว่า เหมาะ ถ้าเป๋นบ้านเฮาก็จะเป๋นจิ๊นส้ม ป้อแม่ปี้น้อง แต่บ้านเฮาจะใส่หนังตวย อันนี้จิ๊นล้วน ป้อแม่ปี้น้อง ปะโถ โถ โถ หม่ำ รสชาติคล้ายกั๋น ป้อแม่ปี้น้อง แต่หอมคนละแบบ ไส้กรอกอีสานเนื้อ กิ๋นกับข้าวเนี่ยเหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง อุ้ย มีแต่จิ๊น พริกขี้หูด ป้อแม่ปี้น้อง ส่วนมากจะมีแต่ตางเหนือ เผ็ดปอๆ กับพริกกะเหรี่ยง หอมคนละแบบ แต่แหวกออกมาแยกบ่ออก ป้อแม่ปี้น้อง ไส้กรอกอีสานจิ๊นนี่ตึงว่าใช้จิ๊นอย่างเดียว ส้มเหมือนกั๋น ไส้กรอกอีสานกับหม่ำ ป้อแม่ปี้น้อง ความหอมไส้กรอกอีสานจะหอมกว่านะ ป้อแม่ปี้น้อง ในความรู้สึกของต้อม กิ๋นกับข้าวลำขนาด ลำเหมาะจิ๊นเน้นๆ กิ๋นกับข้าวฮ้อนๆ อู้ ข้าวก็ร้อนๆ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวจะไปปั๋นสู่หนุ่มบุรีรัมย์กิ๋นสักกำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง นู่น พ่นปุ๋ยแว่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 อยู่ก๋างทุ่งนา บ่ใจ้หนุ่มบุรีรัมย์ หนุ่มโคราช กิ๋นกับข้าวสู่กั๋นกิ๋นนะ โอ้ ลำเหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง กับข้าวบ้านๆ ไส้กรอกอีสานถ้าเป๋นหมู กิ๋นกับขิง กับผักกับพริก เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป๋นเนื้อเนี่ย ต้องกิ๋นกับข้าวเหนียวนะ พริกกระเทียมเนี่ยนะ โอ้ย มันไปส่งทางกลิ่นส้ม หอม ส้ม โอ้ ข้าวหมดนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง หม่ำเมิมเนี่ย ไส้กรอกจิ๊นเนี่ย ต้องกิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เน้อ ป้อแม่ปี้น้อง ลำหอมเหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำหอมเหมาะ <laughs> โดยเฉพาะไส้กรอกอีสานเนื้อเนาะ จิ๊นเนาะ มีแต่เนื้อ มีแต่จิ๊นแต๊ๆ หอม ส้มเหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นกับข้าว ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลำเข้ากั๋น ข้าวฮ้อนๆ เดี๋ยวต้อมจะเอาไปสู่ ไปนั่งกิ๋นกับบ่าวโคราชต่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่าวโคราชกับบ่าวบุรีรัมย์นี่นะเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปนั่งซุมกิ๋นกั๋นต่อ <laughs> ลำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ของลำก็อยากจะสู่คนอื่นกิ๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ข้าวฮ้อนๆ นี่นะ อู้ ตึงว่าเหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อู้ ตึงว่าบ่ว่าหม่ำเนาะ หม่ำกับไส้กรอกจิ๊นเนาะ ไส้กรอกอีสานจิ๊นนี่ ไปในทางทรงเดียวกั๋น ป้อแม่ปี้น้อง แต่ความหอมเนี่ย ไส้กรอกอีสานจิ๊นเนี่ย จะหอมกว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็อยู่ในโหมดเดียวกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อันนี้มันอยู่ในวงรี อันนี้อยู่ในเป๋นไส้กลมๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็จะได้ก็ปะต๋ามร้านต๋ามหยัง ก็ลองสั่งจิมผ่อเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ลำ ป้อแม่ปี้น้อง ลำ ลำแบบแต่ต้องมีองค์ประกอบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กำว่าลำนี่ถ้าจะกิ๋นบ่ดายเนี่ยมันส้ม ป้อแม่ปี้น้อง ส้มหอม มันบ่เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้ากิ๋นบ่ดายนะ ต้องกิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็พริกเอย หอมแดงเอย กระเทียมเอยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ถึงจะเข้ากั๋น ป้อแม่ปี้น้อง แต่ถ้ากิ๋นเปล่าๆ เนี่ย <laughs> ข้าวเหนียวหมดต้องกระเป๋าก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เสียดาย เอาไว้กิ๋นกับข้าว ต้องกิ๋นกับข้าว ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นบ่ดายบ่ลำเนาะ กิ๋นบ่ดายมันก็จะส้มๆ หอมๆ ไปในทางเหมือนจิ๊นส้ม ป้อแม่ปี้น้อง ต้องกิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปสู่ไปต้อนกับบ่าวโคราชเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ของลำๆ จะต้องเอาไปสู่ไปต้อนหื้อเปิ้นกิ๋นหน้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลุ้นกั๋นคลิปต่อไปว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม